ผลผลิตวันนี้นะคะทุกคนก็มีแบบแตงกวา ถั่วแขกนะคะ อันนี้ทุกคนเป็นกล้วยน้ำว้านะคะเรา เลยแล้วก็ให้เขาแต่งเพื่อให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเข้าสวนนะคะ เก็บผักแล้วก็ลงมันแกวแครอทแล้วก็ลงผักอย่างอื่นอีกเดี๋ยวดูกันว่าตูนลงอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
ปีนี้พริกไม่ค่อยดกเลยทุกคนสภาพอากาศเปลี่ยนแปรปรวนจัดๆเลยอะ เลยไม่ค่อยติดดอก ส่วนตัวนี้เป็นพริกขี้หนูสุพรรณนะคะ แดงละ ติดไม่ดกหรอกปีนี้ หลังจากเก็บเดี๋ยวเราจะตัดแต่งยอดเขานะคะ ให้เขาเพื่อให้เขาแทงขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ พูดพูดแทงเฉยเลย ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ ได้แล้ว ส่วนบวบที่เขาใหญ่แก่แล้วนะ ตูนก็จะเอาไว้จนเหลืองเก็บเมล็ดพันธุ์ใช้ปีหน้านะคะ อันนี้ทุกคนเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เราซื้อ
น้ำหมักยาว
มา น้ำว้าเขียว เราซื้อมาจากเกษตรกรที่จังหวัดคากาวะนะคะ ก็คือจังหวัดนี้นั่นแหละ เราปลูกลงคากาวะที่ที่สวนคากาวะเหมือนกันนะคะ อืม อันนี้เป็น auction ใช่ไหมคะ
ヤフーオプション。はい。の、もみもみ。はい。
Thank you. น้ำหกนะ
Please say something.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะรอดหน้าหนาวหรือเปล่าทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าพันธุ์เนี่ยทนหนาว แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะรอดหน้าหนาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน
多分大丈夫。
แต่ตูนเป็นคนไม่กินกล้วยอยู่แล้ว
อะไรนะ
ตูนอะปลูกกล้วยแต่ตูนไม่กินกล้วยนะคะทุกคน ตูนจะเอาแค่ใบ แต่อากิอยากกินกล้วยอากิก็เลยเอาพันธุ์กล้วยน้ำว้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวตูนจะทำเป็นรั้วกำแพงตะไคร้ยาวเลยนะคะ อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วตูนเอาลงไว้หลายกอแต่ว่ารอดมาสามกอนะคะ และอย่างหนึ่งเขา กันพวก ไผ่ที่จะลงมาจากลงข้างบนภูเขาได้ดี ตูนก็เลยก็จะทำเป็นแนวยาวเลยนะคะ และอย่างหนึ่งขายได้ด้วย ตัวนี้ก็เราก็จะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตรงนี้เราจะลงมันแกวกันนะคะทุกคน ตุน ตุนเช็คก่อน เอ๊ะ ตรงนี้เป็น สายน้ำที่เราจะ จ่ายอัตโนมัตินะ แต่ว่ายังไม่ได้ล็อกเขานะ เพราะว่าเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงเมล็ดก่อนเพื่อดูว่า เราต้องติดท่อประมาณไหน ตรงเส้นทางไหนนะคะ เป็นมันแกว ตูซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากกลุ่มเวียดนามนะคะ ผลผลิตวันนี้นะคะ ทุกคนก็มีพริก มะเขือมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเก็บไปเอง บวบ แตงกวา ถั่วแขกนะคะ